สวัสดีครับ มาพบกับช่องรวมความสุขดีๆแล้วนะครับ ผมพงษ์ระพีศรีเวียงนะครับ มาแบ่งปันพระเครื่องกันนะครับพระบูชา อันนี้วันนี้เอาพยัญหลวงพ่อปานนะครับ หมึกแดงนะครับ ของวัดท่าซุงนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นคนจัดสร้างนะครับ นี่นะครับ ปี35นะครับ2535พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ <coughs> เป็นหมึกแดงรุ่น2นะครับรุ่นแรกจะเป็นหมึกสีดำนะครับ เป็นพยัญแท้นะครับ ผืนนี้ก็คือแบ่งปันในราคา800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับเป็นเขาเรียกพยัญเกาะเพชรนะครับ ยันเกาะเพชร ปกป้องคุ้มครองนะครับ รักษา ผู้ครอบครองรักษาบ้านนะครับรักษาบ้านนะ พุทธคุณก็ ลองดูตาม YouTube ได้นะครับ เรียกว่าถ้ามีศัตรูก็สะท้อนกลับนะครับคนคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราหรือว่า ทำร้ายเรานะครับป้องกัน ศัตรูได้นะครับ พูดผีปีศาจนะครับสัตว์ร้ายนะครับ นี่นะครับ800 บาทรวมส่งนะครับอันนี้ นะครับ ก็จะเป็นมีกรอบรูปนะครับกรอบรูปเก่าๆนะครับ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดนะครับ ทวีโชคทวีลาภนะครับ นี่นะครับเป็นกรอบไม้ เก่าๆเลยนะครับ อันนี้แบ่งปันให้600 บาทนะครับเป็น600 บาทรวมส่งนะครับพร้อมแฝนได้เลย นะครับ มีประหลอดด้วยนะครับ นี่ รูปเต็มๆ คลาสสิกนะครับอันนี้600 บาทนะครับพยัญ800 บาทนะครับ พยัญ800รูป600นะครับ นี่ ก็จะเป็น หลวงปู่แหวนนะครับ ปู่แหวนสุจินโน นะครับ วัดดอยแม่ปังนะครับ อายุครบ96 ปีนะครับ เชียงใหม่ หลวงปู่แหวนเนี่ยก็ ให้ในราคา300 บาทนะครับรวมส่ง 300 บาทรวมส่ง ปี26นะครับ2526ปีลึกอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีวัด ถ้ำเขาบุญนาคนะครับ นี่นะหลวงปู่ศรี พระปิตานามีนะครับ พุทธคุณ สุดยอดคงกระพันแคล้วคลาด โชคลาภนะครับเนี่ย ท่านใดยังไม่มีก็ติดไว้นะครับ เลี่ยมห้อยคอให้ลูกให้หลานได้นะครับ องค์เดียวอยู่นะครับ องค์นี้600นะครับ600รวมส่ง ปิตานามีนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ ทิ้งเบอร์ไลน์ไว้นะครับ ทิ้งเบอร์ ID ไลน์ไว้ นะครับ ทักเข้ามานะครับพร้อมราคาได้เลยนะครับ ให้ตรงนี้ ให้หลวงปู่ทวดอีกชุดหนึ่งนะครับ ปู่ทวดอีกหนึ่งชุด นะครับ ปู่ทวดห้วยมงคลนะครับ พุทธคุณดีนะครับ ว่านกากยายักษ์ แล้วก็ผงพุทธคุณของปี2497ด้วยนะครับพุทธคุณก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้ไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับ องค์ละ150 บาทนะครับรวมส่ง150 บาท ดูนะครับนี่พิมพ์ใหญ่ ปกติก็ต้องมี 400-500 นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ย แบ่งปันเอาไปเลย150 บาท สำหรับคลิปนี้นะครับนี่ ส่วนพิมพ์เล็กก็จะมีลายนิ้วมือ นี่นะครับ เป็นบนลายนิ้วแล้วก็มีจุดนะเนี่ย พร้อมกล่องไปเลยองค์ละ150 บาทนะครับพร้อมกล่องไปเลย ครับ คลิปนี้ แบ่งเหรียญพระแก้วมรกต เหรียญพระแก้วมรกตนะครับ ปี2525นะครับพิธีใหญ่ นี่ครับ250รวมส่งนะครับ พระแก้วมรกต พิธีใหญ่นะครับ2525ครบรอบ200ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นะฮะ แบ่งปันหลวงปู่ทวดเม็ดแตง หลังหลวงปู่ทิมนะครับ ปี22นะครับ เนื้อนิกเกิล นี่นะฮะ นี่ อะไรครับ300รวมส่งครับ อันนี้ เป็นเหรียญพระนเรศวรมหาราชนะครับ ข้างหลังก็เป็นยันกรอบเพชรนะครับเนี่ย มีโค้ดพร้อม797นะ200รวมส่งนะครับ เห็นคมๆเลย เนี่ย200รวมส่ง นะมี พระปกนะครับหลวงปู่หงนะครับ ปู่หงพรหมปัญโย นะครับ150รวมส่งนะครับ วัดเพชรบุรีนะฮะ อันนี้แท้ทันนะครับ มี2องค์ครับ องค์ละ150รวมส่งนะครับ นะครับนี่ มีหลวงปู่เหรียญนะครับ หลวงปู่เหรียญวรราโภ คลิปนี้ให้ไปเลยนะครับ350รวมส่งนะครับปี37นะเนี่ย แท้ทัน หลังพปลนะฮะ รุ่นประธานพรวราโภ นะครับ350รวมส่งนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดอยาก เช่าหาเพิ่มเติมก็ทักมาทางไลน์ได้นะครับจะให้เบอร์ ทิ้ง ID ไลน์เอาไว้ให้นะครับ ใน ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับคุณพระคุ้มครองครับสวัสดีครับ